คุณแม่หนาหนักเพียงพสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พ่างศิขราเมรุมาศ คุณพระอาจารย์อ้าง อาจสู่สาคร ทุกลมหายใจเพื่อเรา เด็กน้อยคนหนึ่งอยากได้ของเล่นมาก จึงไปนั่งร้องไห้อยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่จึงถามเด็กน้อยว่า ร้องไห้ทำไม เด็กน้อยตอบว่า ผมอยากได้ของเล่นแต่ไม่มีเงินซื้อ ต้นไม้ใหญ่จึงบอกกับเด็กน้อยว่า หนูจงตัดกิ่งไม้ของเราไปจำนวนหนึ่ง แล้วนำไปขาย ได้เงินมา หนูก็นำไปซื้อของเล่นที่อยากได้ ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ซื้อขนมกิน เด็กน้อยเปลี่ยนสีหน้าจากเศร้าโศกเป็นดีใจทันที แล้วทำตามที่ต้นไม้ใหญ่บอกเวลาผ่านไปเด็กน้อยโตขึ้นเป็นหนุ่ม อยากจะแต่งงาน แต่ขาดเงินค่าสินสอดทองมั่น และค่าจัดงาน จึงไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิม เล่าความรู้สึกของตน เมื่อต้นไม้ใหญ่ได้ฟังจึงบอกหนุ่มน้อยว่า จงเก็บผลไม้ทั้งหมดที่มีอยู่ในต้นไม้ใหญ่ไปขายให้เพียงพอต่อค่าสินสอดและงานจ้าง เงินที่เหลือให้เก็บไว้ใช้ในครอบครัวใหม่ หนุ่มน้อยดีใจรีบทำตามที่ต้นไม้ใหญ่แนะนำ เมื่อหนุ่มน้อยเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เมื่อหนุ่มน้อยเป็นผู้ใหญ่ขึ้น อยากทำการค้า แต่ขาดเงินลงทุน จึงไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ และขอให้ต้นไม้ใหญ่ช่วย ต้นไม้ใหญ่บอกว่า จงตัดไม้ ต้นนี้ไปได้เลย และนำไปขาย น่าจะได้เงินมาทำทุนมากเพียงพอ ชายหนุ่มขอบคุณและรีบทำตามคำแนะนำของต้นไม้ใหญ่ ไม่นาน ชายหนุ่มก็กลับมาด้วยสีหน้าโศกเศร้า ท้อแท้นั่งร้องไห้ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิม ในขณะนี้ต้นไม้ใหญ่ เหลือแค่ตอไม้ ใหญ่แล้ว แล้วชายหนุ่มก็บอกกับตอไม้ใหญ่ว่า ธุรกิจ ที่ทำอยู่ล้มละลาย ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ตอไม้ใหญ่ได้ฟังดังนั้นก็พูดปลอบใจชายหนุ่ม แล้วชักชวนชายหนุ่มด้วยคำพูดที่อบอุ่นว่า มานั่งพักผ่อนบนตอไม้ให้สบายใจก่อน แล้วค่อยๆคิดหาทางแก้ไขต่อไปนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง หากต้นไม้ใหญ่ เปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่ของเรา ในวัยเด็ก ท่านก็จะคอยดูแลเรา อยากได้อะไรก็ร้องขอ ท่านก็จะหามาให้ โตขึ้น ก็ได้รับการศึกษาที่ดี และผมเชื่อว่าดีที่สุดเท่าที่ท่านจะสามารถทำได้ ในขณะนั้น จะแต่งงานหรือจะลงทุนทำอะไร ก็คอยสนับสนุน ถึงแม้ยามที่เราเหนื่อยสุดๆหรือท้อสุดๆคุณพ่อคุณแม่ ก็เป็นร่มเงา หรือที่พักพิงให้เราได้เสมอ แม้วันนั้น อาจเป็นเพียง อาจจะเป็นวันที่ท่านมีสังขารร่วงโรยแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย หรือบางท่าน ก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำไป แต่ท่านก็ยังคงเป็นบุคคลที่รัก และห่วงใยเรามากที่สุด ตราบจน ท่านสิ้นลมหายใจ ทุกลมหายใจของเราเพื่อใคร เวลาไม่มีเงินคนแรกที่คิดถึงคือพ่อและแม่ แต่พอมีเงิน คนแรกที่คิดถึงคือแฟนและเพื่อน อยากได้รถคันแรก ที่คิดถึง คือพ่อและแม่ แต่พอมีรถ คนแรกที่ไปรับ คือแฟนและเพื่อน ร้านอาหารหรูๆบรรยากาศคลาสสิก มีไว้สำหรับแฟนและเพื่อน อาหารบนโต๊ะที่บ้าน มีไว้สำหรับพ่อและแม่ โรงหนังห้างสรรพสินค้า มีไว้สำหรับแฟนและเพื่อน ทีวีและสวนหน้าบ้าน มีไว้สำหรับพ่อและแม่ พ่อและแม่คิดบัญชีค่าใช้จ่ายก่อนนอนเพื่อความอยู่รอด ลูกนอนคุยโทรศัพท์เล่นอินเทอร์เน็ตก่อนนอนเพื่อให้หลับฝันดี เวลาเรามีความสุข เรามักคิดถึงแฟนและเพื่อน เวลาเรามีความทุกข์ คนที่กังวลและเศร้าสลดใจคือพ่อและแม่ เวลาประสบความสำเร็จ เรามักจะมองหาแฟนและเพื่อน เพื่อนัดฉลองเลี้ยงสังสรรค์ แต่คนที่ดีใจที่สุดคือพ่อและแม่ กลับกลายเป็นคนที่เรามองข้ามไป ลูกไปรื่นเริงตามโรงหนัง เธค ผับ โต๊ะสนุก พ่อแม่กำลังทำงานหรือหลับนอนเก็บแรงไว้ทำงานหาเงิน เพื่อแลกกับความสุขของลูก อยากให้ลูกได้เรียนสูงๆ เวลาแต่งงาน คนที่เป็นธุระหาสินสอดทองมั่นให้ คือพ่อและแม่ ส่วนคนที่มีความสุข คือลูก พ่อแม่ตำหนิตักเตือน บางครั้งเต็มไปด้วยอารมณ์ เพื่อให้ลูกได้ดี แต่ลูกคิดว่าสิ่งที่พ่อและแม่พูดเป็นแค่เรื่องไร้สาระ พ่อและแม่เป็นผู้ฟันฝ่าปัญหาพันประการเพื่อลูก แต่พอลูกมีปัญหามาคิดได้แค่ท้อถอย หดหู่ อยากตาย พ่อและแม่คือผู้ที่ปกป้องลูกจวบจนชีวิตจะหาไม่ ขอบคุณจากหนังสือ ถอดรหัสชีวิต ถอดรหัสแนวคิดเพื่อชีวิตที่มีคุณค่า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยณรงค์วงศ์ธีรทรัพย์